เซ็งขนาดเลยวะมื้อนี้
มึงเป็นอีหยังล่ะเพื่อน
บ่ฮู้กูเซ็งอิหยังวะ เทิงกูหิวข้าวนำ บักหลอด น้ามึงมีหยังกินแหน่วะ
มีปลากระป๋อง มึงสิแดกอยู่บ่
โอ้ กูเบื่อพอแฮงละ มีแต่ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง มีแต่แนวเก่าๆ กูอยากไปร้านอาหาร คาเฟ่ พิซซ่า จั่งซั้นแหมเพื่อน
มึงมีเงินติเพื่อน
เออว่ะ กูลืม
กูว่าอยากกินแนวที่มันเป็นซิกเนเจอร์ของบ้านเฮาว่ะ
เข้าท่าว่ะ
เอาซี่ไป กูว่าเฮาเห็นวัตถุดิบหยังอยู่นำเฮือนเฮา เฮาก็นำมารวมกัน สร้างเมนูใหม่ขึ้นมาดีกว่า
คันเจองูเด้เพื่อน
โอ้ จับมาผัดเผ็ดเลยเพื่อน
เจอปลาฉลามดิ
จับมาผัดเผ็ดคือจั่งปลาดุกนี่
บ้า มึงก็โหดแท้ล่ะหัวหน้า
โอ้ย ไปไปไป ไปเถาะกูว่า คาแต่เว้า สิเบิดมื้อแล้วนี่
โอ้ สากูมีหยังกินแน่นอ โอ้ หอยเชอรี่ตัวเนี่ย โอ้ หอยโตบักใหญ่เลยวะ อยากแดกพอดีเลย โอ้
แม่ แม่ อู้ มีเนื้อวะ แม่ แม่ ขอเอาเนื้อไปเด้อ
บักหลอดว่ามึงอยากกินอีหยังที่เป็นซิกเนเจอร์ของบ้านเฮา บ้า หมูยอนี่เด้ แม่ค้า เอาหมูยอสองก้อน มึงได้หยังกินเพื่อน
หอย
หอยเชลล์หรือหอยนางรม
หอยเชอรี่
เออ
แล้วมึงได้หยังกินล่ะเสียง
กูลักเนื้อแม่กูมา
เฮ้ย บักลูกกตัญญู สรุปเฮามีเนื้อ หอย หมูยอ หมูยอ หอย เนื้อ เนื้อ หอย หมูยอ ผัดจังโก้
อุ้ย
แซ่บอะ แซ่บ แซ่บขนาด
ได้หยังกินละน้อ เด็กน้อยซุมนี้คือหอมแท้
ผัดจังโก้อะยาย
จักคำบ่ยาย
แนวกินบ่
หมาก
บ้า เด็กน้อยซุมปอบนี่
มื้อนี้กูแฮปปี้แล้วเพื่อน
กูคือกันเพื่อน บ่มีวัตถุดิบใดเข้าท่าส่ำบ้านเฮาเลยเพื่อน
สุขใดเล่าจะเท่าเฮาฮ้อมวงกินข้าวด้วยกันวะเพื่อน
แม่นเพื่อน
ถูก
เว้าแล้วก็ถูกอีก
กูละคิดฮอดเด้ ผู้อยู่เทิงพุ้น จั่งแม่นลาวสบายดีบ่น้อ ได้กินข้าวกับหยังบ่น้อ
มึงก็ขึ้นไปหาลาวพุ้นตั๊ว
โอ้ มึงล่ะผู้แรก
แม่นบักเสียงเว้า กูก็คิดฮอดหมากูคือกัน กูเฮ็ดอันนี้ให้หมากูกินนี่ล่ะ ตายไปสามโต
โอ้ บักห่านี่ มื้อนี้ก็มีแต่ของบ้านๆ แต่มันก็รวมใจเฮาไว้นำกัน จวด